ดีใจมาก ๆ เลยที่สามารถมาร่วมกิจกรรมกับ UNICEF ได้
โอ้โห เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ
ค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวก็เป็นคนที่แบบเออสนับสนุนทาง UNICEF อยู่แล้วอะค่ะ
น่ารักมากๆเลย ส่วนคุณชิงชิงล่ะคะวันนี้
ค่ะก็ดีใจค่ะ เป็นส่วนหนึ่งในการแบบเอ่อมอบอนาคตที่สดใสให้กับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห นะคะ วันนี้ใครที่ติดตามสองสาวอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราจะให้สองสาวพาไปดูว่าวันนี้กิจกรรมของเรานั้นมีอะไรกันบ้าง แต่ต้องบอกนิดนึงว่าในส่วนของโครงการของ UNICEF เนี่ยทั้งสองสาวต้องรู้อยู่แล้วเนาะว่ามีกิจกรรมอะไรที่ผ่านมาบ้าง
ค่ะ
อยากจะให้ทั้งสองสาวละกันนะคะ ได้บอกถึงนะคะเอ่อส่วนร่วมแล้วก็ในกิจกรรมในครั้งนี้ที่เราจะช่วยเหลือเด็กๆกันนะคะ คุณทับทิมรู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็จริงๆ วันนี้เนี่ยอยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกๆคนที่อยู่ที่
ค่ะ
Central World แห่งนี้นะคะ ใครที่เดินไปเดินมาสามารถมาร่วมกิจกรรมที่บูธ
อืม
UNICEF ของเราได้
ค่ะ
หรือว่าใครที่กำลังรับชมผ่านไลฟ์ตอนนี้นะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมกับ UNICEF ได้เหมือนกันนะคะเพื่อช่วยเหลือส่งต่อความช่วยเหลือไปยังน้องๆที่ขาดแคลนนะคะก็คือมีมีกิจกรรมที่ทำที่บูธเยอะแยะมากมายเลยในอย่างเสื้อยืดนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ค่ะมีเสื้อยืดแล้วก็
คะ
อ๋อ
มีเอ่อสร้อยข้อมือ
สร้อยข้อ
สร้อยข้อมือ
ค่ะ
มือ
ด้วยนะคะ สอง
ใช
ใช่
สาวก็ใส่แล้ว
่
ส่วนคุณชิงชิงล่ะคะ เคยเอ่อมีประสบการณ์ไปออกค่ายบ้างไหม มีเอ่อกิจกรรมใดๆที่รู้สึกว่าที่เราจำได้แล้วรู้สึกว่าช่วยแชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้ให้กับทางบ้านได้ไหมคะ
ก็มีแบบว่าเอ่อช่วยเหลือตามที่เอ่อช่องเจ็ดแบบว่ามีกิจกรรม
อืม
ให้เข้าร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่อย
ค่ะนะ ทางช่องเจ็ดก็จะพาดาราของเราเนี่ยไปร่วมกิจกรรมบ่อยๆ คอยช่วยเหลือสังคมบ่อยๆ นั่นเอง
ค่ะ
นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราทักทายกันสักเล็กน้อย เพราะว่าเราอยากจะให้สองสาวนะคะ ได้พาไปชมว่ากิจกรรมของเราในวันนี้ และอยากให้ทุกคนในงานนี้มีส่วนร่วมกับการนะคะทำกุศลในครั้งนี้ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปชมกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนั้นด้านหลังก่อนเลยโอ้
ดีค่ะ นี่เลย
นี่เลยนี่เลยนะคะ ทางด้านนี้
ๆมีเสื้อ
จะเห็นได้เลยว่านะคะทั้งคุณทับทิมและคุณชิงชิงได้ใส่วันนี้นะคะ
นี่
ต้องบอกว่าเสื้อของเรานะคะมีสองลายอ่ามีสองลายแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ มีสีขาวกับสีดำให้เลือกนะคะ
ใช่
ก็คือตามที่แบบทุกคนต้องการเลยว่าชอบสีไหนนะคะ เพียงตัวละ
ค่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
อืม
ซึ่งรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ ก็จะนำไปช่วยเหลือน้องๆที่ขาดแคลนด้วย
ค่ะ ใช่
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ส่วนคุณชิงชิงโอ้โห เห็นข้อมือน่ารักแบบนี้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อสร้อยข้อมือนะคะ
ค่ะ
เอ่อราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สามารถซื้อได้เลย
น่ารักมากน่ารักมาก
มีเป็นรูปหมีตรงนี้ด้วยนะ
อืม
ใช่แล้วจะเห็นสองสาวเดี๋ยวโชว์ในกล้องนิดนึง นี่เลยนี่เลย โลโก้เป็นแบบ teddy รูปหมีแบบนี้นะคะ ความน่ารักเนาะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราต้องบอกก่อนว่าถ้าอยากจะได้เสื้อแบบทั้งสองสาวนะคะ
น่ารักมาก ค่ะ
สีขาวแบบนี้ หรือจะเป็นสีดำที่มีอีกหนึ่งลายให้เลือกด้วย นี่เลยนะคะ เลือกได้ว่าจะเป็นชอบลายไหนทั้งสองลายนี้นะคะ ตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบไม่พอ
ค่ะ
แต่ถ้าอยากได้สองชิ้นทั้งข้อมือและเสื้อเหมือนทั้งสองสาวได้ใส่อยู่
มีเป็นเซตด้วยเหมือน
วันนี้ใช
ราคาพิเศษ
กัน
่
ด้วย
ถูกต้อง
สองชิ้นนะคะ ในราคาเพียง หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ใช่
ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็สามารถมาซื้อได้ที่บูธของ
อืม
UNICEF ได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ชมผ่านไลฟ์นี้นะคะ
ค่ะ
ก็ฝากแชร์ไลฟ์ไปเยอะๆ ชวนเพื่อนๆมาดูมาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ อย่างเราเดี๋ยวเราจะมีขึ้น เอ่อ คิว อาร์ code ให้
เวที
ค่ะ
สแกนกันด้วยสำหรับคนที่ต้องการที่จะร่วมบริจาคกับ UNICEF นะคะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้มาที่งานแต่ว่าอยากได้เสื้อหรือว่าอยากได้สร้อยข้อมืออย่างเงี้ยสามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ได้เหมือนกันค่ะก็เข้าไปที่
ค่ะ อืม ถูกต้อง
ดับเบิลยู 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 ดอท ยูนิเซฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช บลูคาร์เปต นะคะ หรือว่าอีกหนึ่งเว็บไซต์ก็คือ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็นทรัลไทม์ ดอท คอม สแลช บลูคาร์เปต ค่ะ
ใช่แล้ว โอ้โห นะคะ คุณทับทิมบอกแบบนี้แล้วอย่าลืมเสียสิทธิ์ตรงนี้เลย เข้าไปนะคะ ร่วมกันนะคะ ซื้อสินค้าหรือว่าเข้าไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำกุศลในครั้งนี้กันได้เนาะ ใครฟังไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไร เพราะว่าตลอดทั้งงานนี้เขาเดี๋ยวมีบอกบอกอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา move มาบริเวณด้านข้างกันบ้าง เดี๋ยวเราอ้อมไปด้านนี้นิดนึงนะคะ ทั้งสองสาว
ได้ค่ะ
นอกจากจะพาไปดูว่ามีเสื้อสองลายน่ารักแล้ว ทั้งสีดำและสีขาวทางด้านนี้ จะเห็นรูปคุณเป๊กอยู่ทางด้านนี้ แล้วก็มีคุณมิวด้วยออวันนี้เราก็มีกิจกรรมเพิ่มนะคะ
ค่ะ
กิจกรรมเพิ่มเติมนะคะสำหรับมุมนี้นะคะ ท่านไหนที่ซื้อสินค้าไปค่ะ คุณทับทิมคุณชิงชิง ต้องบอกว่ามีสิทธิ์ มีสิทธิ์ในการลุ้นรางวัลอ๋อ
อืม
exclusive มากๆเลย สองรางวัลนี้นะคะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะมีสำหรับใครที่ซื้อสินค้าในงานนะคะ ถ้าเป็นเสื้อหนึ่งชิ้นเนี่ยได้รับหนึ่งสิทธิ์ ถ้าซื้อสองชิ้นในราคาโปรโมชั่นในงานแล้วก็ได้รับสองสิทธิ์ ของรางวัล สิบ รางวัลแจกให้ ซึ่งต้องบอกว่าซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้ว จะมีกล่อง lucky draw อยู่บริเวณด้านมุมนู้น แต่ตอนนี้คนเยอะมากทางด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวยังไงใครที่มาซื้อสินค้าแล้วเนี่ย อยากจะเชิญชวนนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดกล่องรับชิ้นส่วน สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีก่อนสองสาวจะไปด้านหน้าเวทีนั่นเอง
อ๋อ
อ๋อนะคะ ต้องให้เชิญชวนตอนนี้เลยว่ารีบๆมาซื้อกันเลยนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่นอกจากที่จะเอ่อได้ร่วมทำบุญได้ร่วมบริจาคด้วยกันกับ
ค่ะ
UNICEF แล้วเนี่ยแล้วก็ยังได้ร่วมกิจกรรมดีๆกับการจับแบบ Lucky Draw ด้วยนะคะ
ใช
ก็มาได้เลยตอนนี้นะคะที่บูธค่ะ
่
ซึ่งคนก็เยอะนิดนึงแต่ฝ่าเข้ามาได้
<laughs> ใช่แล้วนะคะ
<laughs> เดินเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อน สิบเจ็ดนาฬิกา
เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีป่ะคะ
ใช่แล้วนะคะใช่นะคะก่อนที่ด้านหน้าเวทีจะเริ่มกิจกรรมขึ้นนั่นเองนะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ย ใครที่มาบริเวณด้านหน้างาน ยังไม่ได้มาซื้อสินค้าเลยนะคะ ย้ำเลยว่าถ้าวันนี้ไม่ทันไม่เป็นไร เข้าไปที่เว็บไซต์ที่บอกได้นั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากสองท่านมาร่วมกันนะคะ จัดกิจกรรมในงานนี้แล้ว เดี๋ยวเราลองแวะไปตรงจุดลงทะเบียนและกล่อง lucky draw เมื่อกี้แอบเห็นค่ะ เดี๋ยวไปดูว่า lucky draw เนี่ยเยอะมาก
อ่า
เต็มกล่องเลยทางด้านนี้นะคะ
ว้าว
มีมาแล้ว โอ้โห
เยอะจริง
นี่คือเกือบจะล้นกล่องแล้วนะคะ
<laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่า นี่เลย โอ้โห มี มีแบบว่านะคะ ท่านผู้ชมในงานนี้นะคะ
กำลังจะหย่อนรายชื่อเข้าไป
หย่อนเลยละกันโอ้โ
นี่อันนี้ซื้อ
นะคะ
ห
สองตัวแน่นอน
ได้รับสองสิทธิ์
โอ้มีมีสองชิ้นนะคะนี่เลยนะคะ
ได้รับสองสิทธิ์
กล่อง lucky draw จะเต็มแล้ว กล้อง pan มาได้เลยค่ะ นะคะ คุณทับทิมลองให้ดูว่า อ๋อ
แน่นมากๆค่ะ แต่ยังรับได้อยู่นะคะ
กล่องแบบแน่นมากกล่องแน่นมากนะคะตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวใครที่
ยังรับได้อยู่
ใช่แล้วใครที่ยังไม่ได้ซื้อสินค้าและอยากลุ้นรางวัลนะคะลุ้นรางวัลของเราสิบรางวัลจากคุณมิวและคุณเป๊กในวันนี้นะคะมาหย่อนได้เลยนะคะซื้อเสร็จแล้วมาหย่อน lucky draw ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปจับรางวัลด้านหน้าเวทีนี่เลยนี่เลยโอ้โหนะคะในงานนี้นะคะต้องบอกว่าใครอยากเป็นผู้โชคดีรีบตัดสินใจนะยังพอมีเวลานะคะปิดกล่อง lucky draw สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนั่นเองตรงนี้ เดี๋ยวเราแอบถามนิดนึงว่าซื้ออะไรไปเอ่ยนะคะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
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 เลยทั้งสองท่านอยากทราบว่า
สวัสดีค่ะ
ซื้ออะไรไปคะวันนี้
ซื้อเสื้อ
เสื้อยืด
เสื้อ กับ กับสร้อยข้อมือ
กับสร้อยข้อมือค่ะ เป็นเซตเลยก็ได้รับสองสิทธิ์นะคะ ตอนนี้ก็ยังทัน ต้องรีบๆเลยสำหรับใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมเอ่อ
ใช่
Lucky Draw อันนี้นะคะ
ถูกต้องนะคะก็รีบๆมาซื้อได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปิดกล่องรับชิ้นส่วนในส่วนของนะคะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนั่นเองนะคะสำหรับขอบพระคุณมากค่ะนะคะอ่านี่เลยค่ะเดี๋ยวเชิญสองสาวก่อนที่เราจะพักเบรกในช่วงเวลานี้นะคะเดี๋ยวย้ำกันนิดนึงว่าวันนี้เรามีในส่วนของสินค้าอะไรกันบ้างคะคุณทับทิม
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็เอ่อเราก็จะมีในส่วนของเสื้อยืดนะคะ ที่ทีมกับน้องชิงชิงใส่อยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเสื้อยืดเอ่อลายหมีนะคะ สีขาวแล้วก็ยังมีสี
ค่ะ
สีดำด้วย
ดำด้วยอีกตัวหนึ่งนะคะ
ใช่
ก็คือสามารถเลือกสีได้ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะได้รับหนึ่งสิทธิ์สำหรับใครที่ต้องการนะคะ
ค่ะ
ที่จะร่วมที่จะเอ่อจับกิจกรรมด้วย
กิจกรรมใช่ค่ะ
อืม
กับอีกหนึ่งอย่างก็คืออันนี้นี่ค่ะ
น่ารักมาก
นี่สร้อยข้อมือค่ะ
เป็นสร้อยข้อมือ bracelet นะคะ ตัวนี้ก็คือ
ค่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกัน หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อเป็นแพ็คคู่
ค่ะ ใช่ค่ะ ราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็ได้ลุ้นสองสิทธิ์ไปเลย
ค่ะ โอ้รีบๆตัดสินใจเลยนะตอนนี้สองสาวของเราอยากเชิญชวนทุกคนยังพอมีเวลาเนาะสำหรับในชั่วโมงนี้ก่อนที่เราจะไปเจอเจอกันหน้าเวทีนะคะยังไงก็เดี๋ยวให้สองสาวนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเตรียมตัวพบเจอเจอทุกท่านด้านหน้าเวทียังไงก็ขอขอบคุณนะคะคุณชิงชิงนะคะและคุณทับทิมมากๆเลยค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอ่
ะ
ขอบคุณค่ะ
บคุณนะคะ
โอเคเดี๋ยวให้สองสาวไปเตรียมตัวเพื่อพบกับทุกท่านนะคะบริเวณด้านหน้างานของเราขอบพระคุณมากแต่ว่าตอนนี้ท่านไหน